สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วงอายุ 20 จนถึง 59 ปีนะครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไร หรือว่ามีสถานการณ์ใดเหตุการณ์ใดที่จะเกิดขึ้นบ้างนะครับในการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาชมดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนกันครับ ว่าในช่วงอายุ 20 จนถึง 59 ปีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ช่วงอายุ 20 จนถึง 29 ปีก่อนนะครับ20 จนถึง 29 ปี ต้องบอกว่าดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืน ในช่วงอายุ 20 21 22 23 เป็นช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน มีอุปสรรคปัญหาชีวิตเยอะ มีเรื่องที่ต้องดิ้นรน มีเรื่องที่ต้องต่อสู้ มีเรื่องที่ต้องฝ่าฟันเยอะแต่ก็จะมีความสำเร็จที่รออยู่ จะมีรางวัลแห่งชีวิตที่รออยู่ด้วยเช่นกัน พอมาถึงช่วง 24 25 26 ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืน จะเริ่มพบเจอกับการที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญต้องทำบางสิ่งบางอย่างควบคู่ไปกับบางสิ่งบางอย่าง เรียกได้ว่าต้องทำสิ่งสำคัญ2อย่างในเวลาเดียวกัน หรือเรียกได้ว่าจะต้องเลือกบางอย่าง แล้วก็สละบางอย่างเพื่อที่จะให้ชีวิตนั้นดำเนินไปในทิศทางที่คุณต้องการได้ต่อนะครับพอมาถึงในช่วง 27 28 29 ต้องบอกว่าแม้ชีวิตจะยังไม่มั่นคงนัก แต่ว่าก็จะมีสิ่งใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสที่ดีเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาอยู่เสมอๆ รวมถึงได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนในเรื่องต่างๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนเรียกได้ว่าในช่วง 20 จนถึง 29 กราฟชีวิตยังอยู่ในช่วงเวลาที่มีขึ้นมีลงยังไม่มั่นคงนัก เดี๋ยวเราจะมาดูกันในช่วงอายุ 30 จนถึง 39 กันบ้าง ว่าดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วงอายุ 30 จนถึง 39 ปีนะครับในช่วง 30 จนถึง 39 ต้องบอกว่าเป็นช่วงอายุที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นเริ่มดีครับเรียกได้ว่า 30 31 32 33 จะเริ่มเห็นเค้ารางของความสำเร็จมีความสำเร็จที่เริ่มแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับการทำสิ่งใดก็มักจะเกิดผลแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากรวมถึงการที่พบเจอกับโอกาสที่ดีในเรื่องต่างๆในสิ่งต่างๆที่จะเข้ามานะครับในดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนไพ่ The Empress จะพูดถึงช่วงอายุ 34 35 36 ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความบริบูรณ์พร้อมไปด้วยนะครับสิ่งต่างๆรอบๆตัวนะครับเรียกได้ว่าถ้าทำงานก็ประสบความสำเร็จในช่วงนี้แหละครับ 34 35 36 ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พีคช่วงหนึ่งของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้ถ้าใครที่ยังไม่มีแฟนก็จะเริ่มมีแฟนในช่วงนี้หรือว่าใครที่มีแฟนแล้วก็จะเริ่มมีครอบครัวในช่วงนี้แหละครับ34 35 36 ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนเกิดวันพุธกลางคืนการงานก็ดีการเงินก็เด่นนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตพร้อมมากๆก็ว่าได้พอมาถึง 37 38 39 ชีวิตพบกับความสำเร็จที่รอคอยนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่นะครับคุณตามหาอยู่คุณจะพบเจอหรือว่าจะได้รับความสำเร็จที่คุณนั้นรอคอยอยู่นั่นเองนะครับไพ่3ถ้วยจะพูดถึงช่วงอายุของคนเกิดวันพุธกลางคืน 37 38 39 ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงอายุที่ดีอีกช่วงหนึ่งนะครับถ้าเป็นการงานก็มีความสำเร็จถ้าเป็นความรักก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมีความสุขบางคนมีเกณฑ์ได้แต่งงานก็ช่วงนี้นะครับในดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนเรียกได้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยความสุขความสบายใจนะครับการเงินมีเหลือใช้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าไม่ติดขัดไม่ขัดสนสิ่งดีใดๆนะครับ เอาละครับช่วงอายุ 30 จนถึง 39 ถือว่าเป็นช่วงอายุที่ดีช่วงหนึ่งของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงอายุ 40 จนถึง 49 กันบ้างว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วงอายุ 40 จนถึง 49 นะครับเราจะมาดูกันว่าในช่วงอายุ 40 จนถึง 49 ปีนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ 40 41 42 43 ถือว่าเป็นช่วงอายุที่ดีเป็นช่วงอายุที่การเดินทางตามหาสิ่งที่คุณต้องการนั้นเรียกได้ว่าได้พบกับสิ่งที่คุณตามหาได้พบกับความสำเร็จที่คุณนั้นต้องการนะครับรวมถึงความก้าวหน้าในชีวิตนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาช่วงอายุที่ดีช่วงหนึ่งของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้การงานก็มีเกณฑ์จะพบสิ่งที่ตามหาการเงินก็ดีนะครับในเรื่องของครอบครัวก็ใช้ได้นะครับพอมาถึงในช่วงอายุ 40 4 45 46 ต้องบอกว่าชีวิตจะอยู่ในช่วงเวลาที่มีทั้งขึ้นและลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ ได้พบกับการช่วยเหลือได้พบกับการสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในขณะเดียวกันก็มีการพบเจอกับความท้าทายใหม่ๆที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาชีวิตของคนเกิดวันพุธกลางคืนด้วยเช่นกันจะเป็นโอกาสใหม่ๆเป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาท้าทายความสามารถทดสอบศักยภาพของตัวคุณนะครับก็ถือได้ว่าจริงๆแล้วช่วงอายุนี้ก็ไม่ใช่ช่วงอายุที่แย่นะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นชีวิตมีทั้งขึ้นและลงคละเคล้ากันไปพอมาถึงช่วงอายุ 47 48 49 อันนี้เป็นมรสุมชีวิตละชีวิตเริ่มมีอุปสรรคมีปัญหาไพ่5เหรียญจะพูดถึงการที่จะต้องระวังในเรื่องของเคราะห์กรรมต่างๆถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าในเรื่องที่มีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองเป็นอันมากก็ในช่วงอายุนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆก็ระวังจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นได้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับเอาละครับช่วง 40 จนถึง 49 เรียกได้ว่าดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนกลับมาสู่ช่วงเวลาของการที่เผชิญกับ เรื่องของอุปสรรคปัญหาบ้างเล็กน้อยหรือว่ามีในเรื่องของสิ่งที่เข้ามาท้าทายความสามารถทดสอบศักยภาพของคนเกิดวันพุธกลางคืนอยู่บ้างแต่ก็ยังถือได้ว่ามีช่วงเวลาที่ดีนะครับช่วงต้น 40 อย่าง 40 41 42 43 ยาวจนไปถึง 44 45 46 ยังถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับช่วงเวลาที่จะต้องระวังจริงๆก็มีอยู่ในช่วง 47 48 49 เท่านั้นเองเอาละครับเราจะมาดูในช่วงอายุ 50 จนถึง 59 กันบ้างว่าดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง 50 จนถึง 59 นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าในช่วงอายุ 50 จนถึง 59 นั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ50 51 52 53 ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนจะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆนะครับเรียกได้ว่าชีวิตพบกับความสุขความบริบูรณ์ความสบายใจแล้วก็เรียกได้ว่าชีวิตพร้อมด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นตามหาความสำเร็จในเรื่องงานนะครับการเงินที่พอมีพอใช้นะครับหรือว่าในเรื่องครอบครัวที่ดีก็มีอยู่ครบถ้วนนะครับพอมาถึงในช่วงอายุ 54 55 56 จะพบสิ่งดีๆที่รอคอยจะพบข่าวดีที่ตามหาจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตานะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกช่วงชีวิตหนึ่งที่ดีของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้นะครับพอมาถึงในช่วงอายุ 57 58 59 ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนจะได้พักสงบพักจิตพักใจจากเรื่องวุ่นวายต่างๆบางคนได้เกษียณตามที่วางแผนไว้บางคนมีเงินเหลือเก็บพอใช้นะครับทำให้เรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยยากอีกต่อไปนะครับก็ในช่วงอายุนี้แหละครับ57 58 59 ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนได้พักสงบนะครับในช่วง 50 จนถึง 59 ถือว่าเป็นช่วงอายุที่ดีอีกช่วงหนึ่งของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่พร้อมไปด้วยทุกอย่างรวมถึงการมีข่าวดีเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาในบางช่วงอายุด้วยก็ถือได้ว่าเป็นช่วงอายุที่ดีครับเอาละครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงชะตาของตัวคุณเองก็สามารถที่จะพิมพ์ ID Line ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ